ไอเราค่าแค่คุกเม็ดข้าวแค่นั้นเองเนาะ
อืมที่แรกว่าจะให้ปั่นแต่ผมกลัวค่าใช้จ่ายมันเยอะลุงเอ้ย
ตัวนี้ไอ้ห้าสิบกว่าดอกห้าสิบกว่าดอกก็อันนี้เราเราเช็คดู
เหลืองแล้ว
นี่ก็เราปล่อยนาทิ้งไว้เฉย
พูดว่าคำเดียวเลยเราใส่ยังได้คำเลย
ไอ้บัว
กินไก่มัน
ไอ้เรากำลังจะไอ้นี่ก็ไอ้เขากำลังจะไอ้ขาหมู นั่งได้แป๊บหนึ่งตลาดก็ไปกลับกลับกลับนะก็เครียดแต่เด็กหน่อยมันไม่ยอมดิ้นเราให้กิน ไอ้นั่นมากับมานั่งแต่นี่ไม่ไม่ดิ้นเราไม่ไรน่ะตลาดเครียดอ้าวตลอด
ไอ้ที่ปั่นไอ้ไถแล้วปั่นนะแต่ที่ไถแล้วไม่ได้ปั่นกับของไอ้แบงก์ก็ที่เหลือที่ห้าที่จดน่าจะจดถูกเดี๋ยว
ยัง ต้องทอดให้เหลืองนี่ใช่
มาคิดกับลุงกินอีกทีนึงคิดกันตรงๆเลยคิดกันแบบจะเลยนะ
เอาไว้งั้นแล้วค่อยพลิก
เท่าไหร่เท่าไหร่
ที่อยู่หมด
สมัยนี้จะไปกินกับหัวปากกาเค็มตายเลย
ใช่ ไม่กินแล้ว
สมัยนี้แล้ว
ไอ้ลูกตะเรียนสุกอียิงคนนั้นนะโอ้เก่งหน้าพี่
อืม
มาไอ้ตัวผู้ชาย มันพูดอะไรโบกมันคำนวณเป็นปีนะกว่ามันจะผ่าน
ไอ้ไอ้เรื่องซุปพานินนะ
มัน เออเนี่ยเห็นไหมว่าไอ้
ไอ้เรื่องซุป
โพมันมาคนไม่กระมาดกว่าจะสร้างได้เนี่ยโอ้มันเขาคำนวณนานนะ
อืม
ไอ้พวกไอ้ไอ้ลูกชายเขาน่ะนี่พวกที่เป็นพวกเด็กบ้านนู้นไปขับเลยเป็นร้อยนะจะบอก
เรื่องนอนนี่นะ ตรงไหนผมก็นอนได้ จะเล็กจะใหญ่จะผมก็นอนได้ ผมไม่นั่นหรอกผมไม่
รู้เลยลุงนอนเนี่ยไอ้เป้าเครื่องสูบน้ำลุงเอาสายยัดยัดใจเฉลยลุงลุก
ก็นั่นแหละ
ลึกใช่โคโยนงู
แต่มัน
คือเขาบอกว่ากล้านอนแล้วเกิดงูมันมาแล้ว
โอ้
งูซ้ำ
แต่มันกำลังกินไปนี่กันเดิมไปนี่ปั๊บ
เออ เพื่อมันกำลังเห็นงูโดนอีเลย
เออ
มันก็คบอยู่
อยู่ข้างคอกวัวผมน่ะ มันอยู่ใต้ไอ้ที่ผมเอาไม้กองน่ะ อยู่ตั้งหลายปีแล้วน่ะ
มันไปได้แล้ว
มันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
แต่มันก็จะกินอยู่เป็ดไก่นี่
แต่เร็วนะเด้อเชื่อไอ้ลูกเจี๊ยบนะ
อืม
ไม่ได้ยินเสียงเนาะ
ที่นั่งกินก็ต้องเจียวนั่น
แต่เราคิดว่าไม่ดึกไปถึงนู่นที่เกือบห้าทุ่มเลย
โอ้ห้าทุ่มเลย
เออ
อะไรอยู่ในถุง
ผมอะไรก็เอาออกมาว่าแล้วนะ
เยอะแยะเลยดูที่นอนที่นอนอะไรเยอะแยะเลย
เท้าทิม
จะทยอยเผาหรือนู่น
โอ้ยอย่า อย่าไปเผาเสียดายมัน
พูดเกี่ยวเยอะแยะเลย
มัน ฮะ
ที่นอนได้จะไว้ปลูกผัก
เต็มเลย
แตน
อืม
หรืออะไร
เอาไว้ปลูกผักที่นอน มันเป็นฟองน้ำเด้เราก็ปลูก
ยูครับแกอย่ามาพูดอะไรตะปี้โหระพานางรักกะเพราอะไรยังไม่มีสักต้นเลยแกอย่ามาคุยเลิกคุยสักตะปี้เฮ้ยแกอายเขา
เอ้ย นี่
นางรักโหระพาตะไคร้ยังไม่มีพอต้นเฮ้ยอย่ามาคุย
ทำไมรู้
เขาปลูกปลูกให้แกรถแกยังไม่มีปัญญาเลยพักซื้อมาอยู่ในถุงอ่ะ มันงอกอยู่ในถุงอะไรลุงเอ้ย
โอ้สวยแล้วแกเว้ย
แล้วไอ้นั่นอะไรเนี่ยมะนาวด้วยหยิบเลยเนาะ
เอาอืม
โน่คนละอัน
ตะเบียว
ไม่รู้ว่ามันรอดนี่
โอ้โหร้อนดิ
ไหนลองโชว์หน่อยสิมาโชว์หน่อย
อะไรทอดเรานี้
เนื้อจระเข้
ทอด ผมเพิ่งกินครั้งที่สามนี่แหละ กินที่นี่สองแล้วกินก็ไอเดีย。